น้ำเงินเดินแล้วนะน้ำเงินเดินแล้วนะ ซ้ายดิ
โอ้โห ไม่ทันนะครับ หัวมวยที่สามเป็นของลูกหลานจากกองทัพกระบี่ ก้องสนั่น ส.เทียนโพ ยอดตัวเองให้กับค่ายพยัคฆ์มวยไทยครับแสงตะวันเป็นที่สองนะครับเสาเอกครับก้องสนั่น มวยไทย มวย เจ็ดสี คู่ต่อสู้ครับได้แก่แข้งของคุณ พนมรุ้ง สิทธิ์ลุงไห
นกหน้าผม
คุณพา
นี่แล้ว
จอ
อาจจะ การยืนมวยการคุมงานยกบัง ก็อาจจะทำให้มันดูตื้นขึ้นมานิดนึงแต่ก็ต่อยได้ดีครับ
แรกๆนี่อึดอัดไหมสองยกแรกนี่
ในส่วนตัวผมผมมั่นใจครับจริงๆถ้าเกิดว่าเราต่อยตามเกมของเรานะก็มั่นใจคิดว่าเราน่าจะบดอยู่นวดอยู่อะไรประมาณนี้เราก็เลยทำตั้งแต่ยกหนึ่งถึงยกสี่แล้วเราก็เลยรู้ว่าเราน่าจะ ได้เปรียบเยอะแล้วก็ออกมาคุมยกห้าก็อาจจะดูมีจังหวะหลวมหน่อยแต่หลุดบ้างเลยก็ดีครับดีก็เป็นประสบการณ์ของเด็กไป
ตอนนี้เข้ารอบตัดเชือกแล้ว
ครับผม
มีจุดไหนที่ที่น้องต้องกลับไปแก้ไขบ้างไหมครับ
ก็ ก็ต้องแก้ในส่วนที่อาจจะจังหวะในเรื่องของคุมในเรื่องของสมาธินะครับในเรื่องของสมาธิ
ลึกๆลึกๆนี่เป็นไงบ้างครับหวังหวังหวัง
เดี๋ยวเราเป็นคนที่สามนะเรายืนอยู่ขวามือนะฝั่งนี้นะ
ลึกๆลึกๆ
ก็ดีใจนะครับดีใจก็ได้เข้ารอบรองนะครับเราก็จะพยายามทำหน้าที่เราให้ดีที่สุดในทุกไฟต์
ครับผมครับผม
ครับ
ก็กล้องสนั่นกล้องสนั่น
จับได้เสร็จนะจับเสร็จเนี่ยยังไม่ทันเปิดนะลูกเบอร์สามจับให้ดึงไว้ก่อนนะให้เปิดให้เปิดนะ
คุยกันด้านของก้องสนั่นครับวันนี้นี่ได้ตั๋ว
มีคอให้มีคอให้
พูดถึงเกมการชกในวันนี้ซะหน่อยวางแผนยังไงบ้างในทีแรก
ก็วางแผนมาเดินจับเขาครับ
เดินบี้อย่างเดียวเลย
ครับ
นะฮะช่วงต้นนี้ยังดูว่าสูสีนะ
ครับ
นะครับเริ่มมั่นใจในยกไหน
ก็ประมาณยกสามยกสี่ครับเริ่มมั่นใจครับยกสี่มั่นใจมากครับ
ยกสี่มั่นใจว่าจับตีติดแล้วไม่มีปัญหา
ครับ
นะฮะแล้วก็คุมเกมไว้ได้
ครับ
ตอนที่เข้ารอบแล้ว
ครับ
นะครับในใจเนี่ยในใจเนี่ยอยากเจอใครเป็นพิเศษเปล่า
ไม่ไม่อยากเจอใครแล้ว
นะชั่วโมงนี้ใครก็ได้ว่างั้นเถอะ
ไม่ครับไม่ไม่อยากเจอใครแล้ว น่ากลัวหมดเลย
น่ากลัวหมดเลยว่างั้นแต่ว่าในในรอบต่อไปนี่เห็นบอกว่าโอกาสที่จะชกในเวทที่มากกว่าเดิมร้อยสิบประมาณร้อยสิบสามร้อยสิบสี่เนี่ย
ครับ
คิดว่าเวทไหนดี
ก็ได้ได้หมดแล้ว ได้หมดแล้ว
ได้หมดเลยร้อยสิบสามก็ได้
ครับ
สิบร้อยสิบสี่ก็ได้ว่างั้น
ครับ
นะครับผมนะฮะตอนนี้นะเข้ารอบไปแล้ววางเป้าถึงชิงไหมฮะหรือไง
ก็ไม่ครับก็วางมาทีละไฟทีละไฟ
เอาทีละไฟก่อนดีกว่านะครับวันนี้กองเชียร์เรามาเยอะมากเลยอยากจะบอกอะไรกองเชียร์บ้างเนี่ย
ก็ขอบคุณทุกอ่ากองเชียร์ทุกคนแล้วก็ เอฟ ซี ทุกคนที่ให้กำลังใจผมครับวันนี้ก็ทำสำเร็จแล้วครับก็ขอบคุณมากๆครับ
ไปให้สุดนะ
ครับ
ครับผมขอโชคดีครับ
นี่คือกล้องสนั่นครับผมเนาะ ใจครับ ทีมข่าวนะครับผมนี่ฮะ กล้องสนั่นนะครับผม ก็มี เข้าสู่รอบตัดเชือกแล้วนะครับผมนะฮะ พี่ออสเอาพูดหน่อยพี่เป็นไงบ้างครับพี่
ก็ดีใจครับเพราะว่าเหมือนเราเราบอกเราทำก้องสนั่นมาก็น้ำหนักเราไม่เต็มเวทแล้วก็ด้วยความที่เขาตั้งใจแล้วก็รู้สึกว่ามาไกลเกินฝันแล้วได้ได้รอบนี้ผมก็กับเด็กก็ดีใจทุกคนที่ทำมวยรอบนี้ก็ดีใจที่เหลือก็เหลือเป็นผลกำไรเขาครับ
ที่ที่ว่าที่ว่าเกินฝันเนี่ยตอนแรกเนี่ยหวังคาดหวังกับน้องไงครับ
คือน้องเขาเองเขาหวังว่าได้ชกมวยรอบได้สักครั้งก็ยังดีได้ชกช่องเจ็ดสีนะครับในความตั้งใจของเด็กบ้านนอกเรานะครับนักมวยที่บ้านบ้านเราครับ
ถึงตอนนี้หวังถึงแชมป์เลยไหมหรือว่าไปทีละ step step
ก็ตัวละครนะครับนักมวยแต่ละคนที่เข้ามารอบลึกๆเนี่ยเก่งทั้งนั้นเลยครับผมก็ว่า ให้เกมต่อเกมนะครับเหมือนรอบนี้ก็โชคดีว่าผมว่าทางน้องแสงตะวันเขาน่าจะน้ำหนักคุมมาเยอะครับก็เหมือนตามเกมเราก็พยายามบี้บทนะครับ
สามยกที่ผ่านไปมั่นใจหรือยังว่ากิน
เอ่อ ในแรงเชียร์ยังก็เสียวๆอยู่ครับเพราะว่ามวยเขาเป็นมวยเก่งครับครับแต่ก็
อ่าฮะ แต่แต่มามั่นใจมากขึ้นในยกสี่
ยกสี่ครับที่จับในได้แล้วก็รัดได้รู้สึกว่ามองเห็นว่าคู่ต่อสู้เขาน่าจะอ่อนอ่อนล้าลงครับครับ ก็ขอบคุณทุกเสียงเชียร์ทุกกำลังใจครับครับขอบคุณครับ
ครับขอโชคดีครับ
หัวหน้าคณะนะครับผม ได้แล้ว ใช่